สวัสดีครับผมมาดู ลูกทุ่งกลองยาวและเจ๊แต๋วกันนะครับผม แนวทางงวด ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ อันนี้ลูกทุ่งกลองยาวก่อนนะดูลูกทุ่งกลองยาว อันนี้งวดที่แล้วเข้านะทุกคน ที่แล้วเข้าหกนะไม่ใช่แปด เข้าแปดนะ แปดเก้าแปด อ่า หลังจากที่หลุดไปงวดหนึ่ง นะทุกคนนะ หลุดไปงวดหนึ่งกลับมาเดินต่อนะ อ่า งวดนี้มีหนึ่งหกศูนย์นะทุกคน หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตำราเรียงเบอร์ ตำราเรียงเบอร์งวดที่แล้วเข้าแปดนะทุกคนนะ คำชะโนดเข้าเจ็ดไปล่างนะ แม่จำเนียนเข้าหมดเลยนะ เจ็ดแปดเก้า อันนี้งวดนี้นะครับทุกคนนะ อันนี้งวดนี้ ตำราเรียงเบอร์ ศูนย์หนึ่งหก คำชะโนด หนึ่งเก้าศูนย์ แม่จำเนียน หนึ่งหก ศูนย์แปดห้าสองนะทุกคนนะ เนี่ย อันเดียวกับอันนี้นะแม่จำเนียนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว อันนี้ไม่มีสองอันนี้มีสอง นะ อันนี้มีเก้า เนี่ย ตรงนี้ไม่รู้ตัวอะไรกันมั้ง หนึ่ง ดูของเก่างวดที่แล้วก่อนไหม อันนี้ งวดที่แล้วนะ ปีอาจารย์ปริญญาเข้าเจ็ดแปดตัวกลับ ตรงนี้เข้าแปดเก้า แล้วก็เจ็ดแปด ตรงนี้ก็เข้านะเข้าหมดเลยนะ ชนกันหมด ตรงนี้ก็เดิน ลงมาเจ็ดแปด ก็กลับ ดู ใครรอตรงไหน มาแคปหน้าจอเลย ว่าเหนือใต้งวดที่แล้วเข้าแค่เลขเด่นเจ็ดนะ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะทุกคนนะ เข้าเลขเด่น แปด วันนี้เน้นไปที่หนึ่งนะทุกคน อาจารย์แสนคม ตรงนี้งวดที่แล้ว ไม่เข้านะทุกคนนะ ไอ้สองตัว ตรงนี้เข้า <coughs> ตรงนี้ทุกคนนะ ตรงนี้ ใครที่รอมาแคปหน้าจอ มันชนอะไรบ้างงวดนี้ เลขเด่นเขามี ศูนย์หนึ่งห้านี่ก็ศูนย์ห้าชนกันที่ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งห้านี้มันชนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นมันชนกันศูนย์กับห้านะทุกคนนะ งวดที่แล้วมันชนกันที่ เจ็ดแปดนะ งวดนี้ศูนย์ห้าเน้นไปที่ มีศูนย์ไม่มีห้านะทุกคนนะ ลูกเต๋าสุดลับ เสือดาวแดงนะ เมืองเมืองน่านงวดที่แล้วเข้าแปดเก้านะทุกคนนะ เข้าแปดเก้า เด่นบนศูนย์เก้านะล่างก็เข้าเจ็ดนะ อันนี้งวดที่แล้วเข้าเจ็ดแปดนะทุกคนนะ ผ่านเลข งวดที่แล้วเด่นเจ็ดสองกับเจ็ด หวยตู้หวยตู้งวดที่แล้วก็เข้านะทุกคนนะ เจ็ดแปดแล้วก็แปดเก้านะงวดที่แล้ว หวยตู้ตรงนี้นะ หวยตู้นี้นะนี่ อาจารย์พิชิตได้ ลิขิตโชคอาจารย์ลิขิตโชคงวดที่แล้วเข้าเจ็ดนะ กระดิ่งทอง กระดิ่งทองงวดที่แล้ว จับคู่เข้านะครับทุกคน อันนี้ไม่ใช่จับคู่ ตรงนี้จับคู่เข้างวดที่แล้ว เข้าเจ็ดแปดแล้วก็แปดเก้า ในม้าในม้าที่แล้ว ให้มา แปดเจ็ดงวดที่แล้ว เลือกบนแปดนะ ห้าให้เจ็ดงวดที่แล้ว นี่งวดนี้ให้ศูนย์หนึ่งนะเลือกบน เลือกล่างศูนย์ห้า ซุปเปอร์ชัวร์งวดที่แล้ว เข้าแปดเจ็ดตรงๆนะทุกคนนะ นี่นะ ล่างเข้าตรงๆนะงวดที่แล้ว วันนี้บนเด่นมากเลยหนึ่งทุกคนนะ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วหลุดนะครับเราเด่นประจำวันบนล่าง งวดที่แล้วหลุดนะ ยอดเทียนอาจารย์ดังงวดที่แล้วเข้าเจ็ดแปดนะทุกคน เข้าให้บนไปล่างนะทุกคนนะ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้าตรงๆนะแปดเจ็ดนะครับทุกคนนะนี่นะ อันนี้เด่นเด่นล่างนะ นี่ก็เด่นล่างนะทุกคน ชนกันที่หนึ่งนะ งวดนี้นะ งวดที่แล้วเขาชนกันที่แปด ว่าสูตรแปดเลย นี่ผ่านไปนะ เจ้แต๋ว เจ้แต๋วสักหน่อย หลายงวดเก่านะครับ วางงวดใหม่ งวดที่แล้วเข้าเจ็ดใบล่างนะ นี่บนเข้านะทุกคน นี่ล่างเข้าแปดนี่บน แปด เกือบ <coughs> ขอไป วันนี้เน้นไปที่ห้าแปด พ่อศิวะ <coughs> มหาโยคีเนี่ยนะเลขเด่นมาเดินดีนะทุกคนนะ เขามีตรงนี้นะครับทุกคนงวดที่แล้ว แปดเก้าแปดนะ แปดเจ็ด ดูตรงนี้กัน หน้านี้นะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วนะทุกคนนะ นี่ งวดที่แล้วนี่ ไปล่างนะทุกคน จากที่เดินบนมาหลายสิบงวดนะ อ่างวดที่แล้วไปล่างเฉยเลยนะครับทุกคนนะ ดูที่งวดนี้กลับมาเดินไม้ วันนี้ศูนย์หนึ่งห้านะครับทุกคนนะ ศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็เจ๊หวย เจ๊หวยก็งวดที่แล้วไปล่างเหมือนกัน ไป เจ็ดนะไปล่าง ไปเจ็ด อันนี้ งวดนี้นะ อันนี้งวดที่แล้ว นี่ล็อกล่างเข้า นะ งวดที่แล้ว พออะไรไทยก็กลับมาเดินแปด นี่ก็วนแปดนี่ล่าง ใช่ไหม ไปล่าง บวกกลับ <coughs> ปลอดภัย อ่า ไปที่รอก็มาแคปหน้าจอไป โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ